Mitsubishi Xpander จี ที รถครอบครัวอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่ง มาพร้อมกับพวงมาลัยหุ้มหนัง มีระบบมัลติฟังก์ชันและ Cruise Control หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนขนาดใหญ่ สิบ นิ้ว ที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto และเชื่อมต่อ เอ็ม เอ็ม Link อีกทั้งยังมีระบบเบรกมือไฟฟ้าและเบรกออโต้โฮลด์ เบาะแบ่งพับได้หลายรูปแบบตามการใช้งาน จองวันนี้รับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือเลือกรับแต่งจัดเต็มรอบคัน